สวัสดีครับมื้อนี้เราจะมารีวิว เป็นไฟ โซล่าเซลล์รุ่นแบบลูกตุ่มนะครับ100 วัตต์ ได้ ก็จะมี แผงโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ เป็นหลอดหนึ่งหลอดพร้อมรีโมท โซล่าเซลล์รุ่นนี้คือใส่ เป็นแบบสองอย่างใส่ไฟฟ้าคือเวลาเรา มื้อใดบ่มีแดดนะครับเราก็ ใส่สายตัวนี้ เสียบกับพวกปลั๊กโทรศัพท์เรานะครับ คือเสียบไฟฟ้าชาร์จได้เอามาใส่ นี่ครับ ราคาหลักร้อยครับตัวนี้ สร้างให้ใส่อยู่ครับเดี๋ยว ถ่ายคลิปสิมี รีวิวให้นะครับให้เบิ่งนะครับ ส่วนตัวต่อมา สิเป็นไฟ กระพริบ ตามเสียงจังหวะ เสียงเขาเบาเสียงยังครับ มันได้ขึ้นไฟนะครับ ตัวนี้อันนี้ก็หลักร้อยครับ นี่ครับ เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับเอามาลองนี่ครับ นี่ครับเสียงโบกมือ เสียงเขาเคาะสิ คือเขาเปิดเพลงนี่มันไปตามจังหวะนะครับเป็นไฟกระพริบ ตัวนี้อันนี้ก็หลักร้อยนะครับ เราจะกดปุ่มตัวนี้ให้มันคือใช้งานตลอดก็ได้ครับกระพริบตลอด นี่คือกันครับ ตัวนี้ก็ราคาหลักร้อยครับ แล้วก็สิมี เป็นไฟสีก็เป็นสปอตไลท์ LED ตัวนี้ก็ราคาหลักร้อย เดี๋ยวลองไฟดูนะครับ นี่โอ้โหดี นี่ครับจะมีรีโมทให้เลือกให้เราเลือก สีใดนะครับรีโมท หนึ่งตัวแถมมานะครับ มอกอครับรุ่น50 ดวงครับไฟ นี่เป็น LED นะครับ มีรีโมทเลือกไฟ ให้มันกระพริบไปตาม กระพริบไปเรื่อยๆครับสลับสีเรื่อยๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ เป็นสปอตไลท์ ราคากันหลักร้อยครับ ผู้ใดสนใจกันนี่คือเบอร์โทรนะครับ นี่คือเบอร์โทรนะครับผู้ใดสนใจ มันก็กลับกันแล้วบัด พอดีมันเป็นกล้องหนานะครับกลับบ่ได้นะครับ บอกเบอร์โทรกับ 0814814553 นะครับ เป็น เบอร์โทร ผู้นำเข้านะครับ สุทัศน์อิเล็กทรอนิกส์นะครับมีหลายสาขาทั่ว ประเทศไทยเฮานะครับ ติดต่อเข้าไปได้ 0814814553 นะครับ โทรเข้าไปได้ นี่คือสปอตไลท์หลากสีนะครับ นี่ครับราคาหลักร้อยกันนะครับ สปอตไลท์หลากสีมีรีโมทพร้อมนะครับ ส่วนตัวต่อไปนี่เป็นสปอตไลท์ สีขาวนะครับเอาไปใส่งานคือ เวลาไปออกงานเครื่องเสียงจะไปติดน้ำเต็นน้ำ เดือนให้เจ้าภาพนะครับตัวนี้แจ้งสว่างครับ ลืมบอกไปตัวนี้มัน80วัตต์นะครับ สปอตไลท์หลากสีนี่80วัตต์ครับตัวนี้ นี่เป็นสปอตไลท์ขาวนะครับ ตัวนี้50วัตต์50วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองไฟมันครับ แจ้ง สุดยอดครับ เดี๋ยวสร้างให้เบิ่งนะครับ แจ้งสว่างเลยครับ ไกล50วัตต์นะครับตัวนี้ สร้างเอามาใส่เลยครับทน อันนี้ก็ราคาหลักร้อยครับ สนใจก็ ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สุทัศน์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ 0814814553 นะครับ เป็นสปอตไลท์ขาว LED นะครับประหยัดไฟครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ไฟเทคนะครับ18ดวงครับหลากสีกันนะครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ตัวนี้18 LED นะครับรุ่น18 LED เดี๋ยวมาลองไฟบ้างนะครับ ว่าสิเป็นจังได ก็จะมีปุ่มกดเลือกนะครับด้านหลัง เป็นระบบเลือกระบบนะครับ นี่ครับ หลากสีนะครับ กระพริบ ตัวนี้ก็ราคาถูกนะครับ เอาไป ใส่ในห้องในยังก็โอเคครับติดตั้งในห้องเวลามีงานมีการฉลองกันนะครับ ปาร์ตี้กันนั่นสิครับไฟปาร์ตี้นะครับ เดี๋ยวจะดับไฟบ้างนะครับ เป็นไฟปาร์ตี้ หลากสีครับเขาเลือกได้ครับเลือกหมวดได้ ตัวนี้ก็ราคาหลักร้อยนะครับผม สร้างกับว่าเก่งเรื่องรีวิวปานไหนนะครับแต่ว่าพอดีนี่มู เปิดร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับให้มารีวิวให้นะครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรเข้าไปได้นะครับ 0814814553 นะครับหรือจะเบอร์โทรมาเบอร์สร้างก็ได้นะครับ 0930918347 นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไอ้โซลาร์เซลล์นะครับอยู่หน้าบ้านนี้ครับ นี่คือโซล่าเซลล์นะครับ ตัวที่สร้าง รีวิวให้เบิ่งนี่ตอนนี้ตอนหัวค่ำนะครับ เปิดไว้ แล้วก็สิ มีคลิป ตัดต่อให้เป็น ช่วงเช้านะครับ คือโซล่าเซลล์นะครับ100 วัตต์ นี่คือโซล่าเซลล์ตอนสว่างนะครับ ยังให้ความแจ้ง ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วนะครับ ขีดตะเวนก็เริ่มขึ้นครับ ก็ยังให้ความสว่างอยู่นะครับ นี่คือมาตรฐานนะครับ ถือว่าผ่านครับโซลาร์เซลล์รุ่นนี้ ราคาประหยัดนะครับแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับผม